คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกราบผมแหลมณรงค์คนกันเองกลับมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงเหมือนเดิมนะครับผม นะมาจัดกับเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับผมนะพี่น้องนะเกมเดิมนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกาผมไปกันเลยพี่ <laughs> นะครับนะวันนี้เงินทุนอยู่ที่ 30,000 นะพี่นะไปถอนไว้แล้วครับผมนะอันนี้เล่นอันเก่าที่ทิ้งไว้นะครับผมนะ ดูชงดูเชิงกันนะผมนะก่อนจะไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่นะอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราดูเชิงกันนะพี่ชมนะอยู่ที่เบ็ด180ครับผมนะ กดเองนะพี่ชมนะตอนนี้ดูเชิงกันนะผมนะดูเหลี่ยมดูทิศทางลมนะ เอ้ยมาครับผมนะ144ครับผมดอกแรก กับเงินทุนที่ 30,000นะผู้ชมนะวันนี้นะครับเงินทุนที่ 30,000 บาทนะครับ ได้เท่าไหร่ไม่รู้มาลุ้นด้วยกันนะครับผมนะ เป็นกำลังใจช่วยให้ผมด้วยนะครับผมนะ ไปเลยลูกไป แบบเทอร์โบครับผมนะ เมื่อกี้ได้800นะผู้ชมนะ เอ้ยอย่านิ่งลูกไปเบ็ด180ครับผม เอ้ย10มาครับผมนะ จังหวะนี้นะ ไม่มาเล่นนะครับนะเอาจริงเอาจังนะ กับเงินทุนที่ 30,000นะครับนะ จะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะลุ้นไปด้วยกันนะผู้ชมนะ A มาลูกมา A ไปไหมเนี่ยเออ A J ถุงทองแล้วก็ Y นะครับนะสู้กันขนาดนี้โอ้โห <laughs> นิ่งครับผม มีความนิ่งนะครับนะกดไปแบบ auto นะชมนะแบบเทอร์โบ auto นะครับนะ มาโลกมาอย่าชิกช้าอย่ารีอย่ารานะครับนะ มันเสียเวลานะครับนะคนดูเขาใจจะขาดนะครับ J ดอก J มาครับผมนะ เอ้ย162 bet 180มันคือวันนี้10มาลูกมา เอ้ยผักอีตูผูอีตักผักอีตูมันมา <laughs> เอ้ยคิว นิ่งนะโยมนะ นิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะ <laughs> ไหลไปลูกไปคิวมา เจมาลูกมา เคมาไหลไป10ไหม นิ่งนะครับนะ <laughs> เจมาลูกมา เคถออีตูนะครับนะ เอมาดอกนี้ 1,400ครับผมไหลอีกครับ 2,300ครับผมดอกนี้โอ้โหโอ้โหมาอีกมา อย่าชักช้าลูก ไหลไปลูกไปเฮ้ย 4,000นะโยม 4,000นะครับนะ 4,300 <laughs> นะ เคมาจังหวะนี้ไม่น้อยหน้าครับแม่ กลับมาเท่าทุนเดิมท่านผู้ชม30,000นะครับ เจมาไหลไปไม่ลูกไม่ไหลนะครับนะวายหน้าวายมาไม่ไหลนะ เอ้ยเจมาดอกนี้ครับผมไหลไม่ลูกแม่งไม่เข้าเรือใบวะ นิ่งนะท่านผู้ชมนะ72 บาทลูก ไหลไปได้ไกลกว่านั้นนะเราคิดว่านะท่านผู้ชมนะ ดอกนี้10ต้องเข้าแล้วล่ะ ดอกนี้อะไรเข้าครับผมเอว่ะเอกับ กระถางทูบนะ <laughs> ผักอีโตครับผม ถุงเงินมา10เข้าท่านผู้ชม ท่านผู้ชม <laughs> เคไหมเอ้ยไม่เข้าเคนะท่านผู้ชม เอ้ยดอกนี้มาอีกลูกมา10มาลูกมาเอต้องมาหลังวันนี้ เคมาลูกเอมาลูก เจมาลูกไม่มานะชม ถุงทอง เฮ้ย10กับ A นะ ไป10 ครั้งครับผม180นะเบ็ด180นะผู้ชม แม้เหรียญทองมา ว่าถุงทองไหมลายให้บ่เข้านะผู้ชมอ่านว่ะ อ่านว่ะ ว่ะเคมาดอกนี้อย่าให้น้อยหน้าเจลูกโอ้ย คิวมาเอต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอ้ยเอไม่เข้านะผู้ชม อ่านว่ะเพิ่มเบ็ดครับผม เพิ่มบ้างลดบ้างนะผู้ชมนะไป400ดีกว่านะ ผมมันทุน30,000นะผม เหลือ27,000ตอนนี้ไปเบ็ด400ผมไป10เถื่อนะ10มาลูกมา อย่าให้น้อยหน้าลูกอย่าให้น้อยหน้าลูกอย่าให้น้อยหน้าเขาลูกโอ้ย12 ดอกไอสัตว์ เอ้ยเอมาไหลลูกไป เอ้ยบ่ไหลบ้านเราวายขนาดนั้นบ่ไหลนะผู้ชม บ่ติดชักโตไป เอ้ยว่ะ ไปครับผม10เถื่อ10เถื่อนะผู้ชมนะ เออ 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 เออเออ เฮ้ย ถุงทองครับผม10มา ไหลอะจังหวะเนี้ยคิวมาเว้ยบ่เข้าคิวท่านผู้ชม คิวมาดอกนี้เว้ยบ่เข้าบ่ติดเสยเอ้ย เอ้ยไหลจังหวะนี้ไหลอะ จังหวะนี้ต้องมาแล้วเอมาเอ้ยเอาไปให้หมดแผงลูก600ผมเอาให้หมดแผงลูกเอาให้หมดแผง แหม ไม่หมดแผงท่านผู้ชม โถ่ อย่านิ่งดิลูกอย่านิ่งดิลูก คนรอดูเขารอดูอยู่เนี่ย มาลูกมาเคดอกนี้อย่าให้น้อยหน้าลูก ไหลไปลูกเอ้ยเกือบหมดแผงครับผม เอ้ยเข้าทำหมดครับผม bet 400เข้า free spin ครับผมขอบคุณสวรรค์โอ้โห <laughs> บวก1บวก3บวก1มา11ครั้งกับคูณ1นะชมนะสู้กันไปครับผมนะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้มาลุ้นกันครับ bet 400นะชมนะ ไม่ติดนะชมโอ้ย โอ้ยอย่าให้โอ้ยหลายสามครั้งอย่าให้โอ้ย3ครั้งนะไอ้สัตว์3ครั้งจริงด้วยโอ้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 ย <laughs> ไอ้เฮียไม่เข้าเลยท่านผู้ชม320ครับผม คูณ2มาแล้วลูก80คูณ2ไป ไหลลูกไปไหลอีกไหลอีกอย่านิ่งลูก bet 400นะเนี่ยไม่ใช่ bet 50เฮ้ย180คูณ3ครับผม ขอหนักหนักขออิ่มอิ่ม160คูณ4ครับผม ขออิ่มอิ่มขออิ่มอิ่ม 5ครั้งกับคูณ5นะผู้ชม เฮ้ยไม่ติดว่ะ ปาดว่ะ ปาดว่ะทำกันได้ลงคอโอ้โห วายมาขนาดนี้ยังไม่เข้าให้กูอีก มึงต้องเข้าละ200คูณ5นะผู้ชม1,000มาอีก แหม เรียงขนาดนั้นวายมาลูกโอ้โหท่านผู้ชมป้าจิตใจทำด้วยอะไรครับผมโอ้โห ให้กูมาได้ไง2,600แหม <laughs> ยังไม่เท่าทุนเลยท่านผู้ชมนะเงินทุน30,000นะครับนะ ให้กูมาได้ไง2,600ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เคยกลัวไม่เคยยั่นนะครับเดี๋ยวมาให้รอบหลังนะผู้ชมนะ160ไหลจังหวะต้องไหลแล้วล่ะ10มาลูกมาย้ายน้อยหน้าเขาเฮ้ย เจมาลูกมา เอ้ย360นะผม เออ มีความนิ่งและเดียวดายนะครับ นิ่งใส่กันเสยเนาะเอ้ย720ครับผม เอ้ย เอ้ยไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนบ้าเอ้ยนะ1,200ถุงทอง แม่ไม่เข้า10อีกวะเคมาลูกมา10มาลูกแม่ เอ้ย120ครับผม ถุงทองถุงทอง ถุงทองลูกถุงทอง ไม่น่ารักเลยถุงทองเนี่ย เริ่มเข้าสู่สภาวะนิ่งนะผู้ชม <coughs> เอมา เอมาอาเมเอมา มา มาลูกมา มาเจมา เจเจตะลิงจริงเจตะเลมา ไหลลูกไป เฮ้ย 7,200นะผู้ชมขนาดนี้แล้ว960ครับผม โอ้โหเจมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ได้มาเล่นนะครับนะ <laughs> มาลูกมา มาลูกมา เฮ้ยจะได้เท่าทุนคืนแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหดอกเมื่อกี้นะ เอาเรื่องนะผู้ชมนะ มาลูกมาอย่านิ่งลูกมาขนาดนี้แล้ว1,600ครับผม ไล่ลูกไปเฮ้ย2,700ครับผม เจมาอย่าให้น้อยหน้าลูกอะไรมาก็ได้ เคเข้า10มาลูก เฮ้ <laughs> แห้งเลยกู30ครั้งนะผู้ชม เบ็ด400โอ้ย3เทื่อ เจมาลูกมา เจอีกลูกไป ขยี้เข้าไปเหรียญทองลูกไปขยี้ลูกไปขยี้อีก ขยี้มาอีกลูก เหมือนจะดีนะพี่ผมนะ เหมือนจะดีเหมือนจะดี บ่ไหลแหมป้าว่าล่อขนาดท่านผู้ชม ว่าคักบอมเอ้ย40ครับผม เอ้ย400ไหลอีกเว้ยเอ้ย320ครับผมไหลยังไม่ไหลไหลไหลเอ้ย240ไหลอีกลูกไหลอีก เฮ้ย เหรียญทองมา มาอะไรอีกมาเอมา ดอกนี้เคมาเอ้ยเข้าเจ10ไหม10มา เคมาเอ้ยมาไหลลงไป ถุงทองมาเอ้ยเคมาถุงทองมาลูกถุงทอง เฮ้ยไม่เข้าเอด้วยเฮียเยอะขนาดนั้นไม่เข้า700ครับผมไม่ลูกมาไหลลูกไป แหมมันช่างหอมฉุยเหลือเกิน <laughs> เอ้ย แน่ เคมาลูกมา มาลูกมาไหลไปมากกว่านั้นลูก เฮ้ยบ่เข้า10ไหม ป้า30 ครั้งก็30 ครั้งต่อท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่ในนี้ เบ็ด400นะครับ เราจะซื้อ free spin ทิ้งทวนนะผู้ชม จะซื้อทิ้ง ซื้อแม่งเลย200ในราคา 15,000ไปครับผม ในราคา 15,000 บาทครับผมเริ่ม เอ้ย1 2 3 4 5ตัวท่านผู้ชม2 1 1 2 1 1มา มา มา มาคูณเข้าไปคูณ3มา มึงมากับ10การหมุน10ครั้งครับผมมา 15,000เฮียคุ้มไหมเนี่ย160ครับผม ไหลลุกไปแหม ได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับผม อยู่ที่คูณ4ตอนนี้นะคูณโหดคูณโหดตอนนี้60คูณ4ครับผม เอ้ย240คูณ7ครับผมโอ้โห ถุงทองแล้วลูกถุงทองมาโอ้โห10ว่ะ เอ้ย400ถุงทองลูกถุงทองเอ้ยใหญ่น้อยหน้าลูกโอ้ยจังหวะคูณไปท่านผู้ชม คูณ16แล้วลูกโอ้โห โอ้โห มันต้องมาจังหวะเนี้ย เอ้ย660คูณ16 15,500นะครับ <laughs> ใหม่ลูกมากำไรขอกำไรคืนเรียบร้อยนะผู้ชมได้ทุนคือเอ้ยมาได้ทุนคืนละทุนซื้อ 15,000ผู้ชมนะ ว่า 18,000ท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะซื้อถูกที่ถูกเวลานะครับ <laughs> ว่ะ ซื้อถูกเวลาอีหลีเนอะ 15,000ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ได้กำไรคืน 15,000แล้วครับตอนนี้นะคูณ25นะผู้ชมนะกับการหมุนฟรีอีก8ครั้งครับมันจะไม่เข้าให้กูเลยหรือนะ มันจะไม่เข้าให้กูเลยหรือ140คูณ25ท่านผู้ชม 3,500ครับผมเพิ่มอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม ได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เอาสิวะกูเอาสิวะอีก 3,000 ได้กำไรได้ทุนคืนนะ อีก 3,000 ลูก160คูณ28 4,480กำไร 2,000 แล้วครับผม <laughs> โอ้โหเอาจนได้กูนี้ เอาจนได้อ่ะท่านผู้ชมนะ นะ 4,700 ครับผม เอาจนได้วันนี้อ่ะ เอา ไม่มึงก็กูแหละเอาคูณ34นี่แหละมา120คูณ34ครับผมโอ้ 4,000 นะผมนะโอ้โหกำไร 6,000 แล้วครับโอ้20คูณเอาคูณโอ้โหกำไร 7,000 แล้วท่านผู้ชม โอ้โห คูณ40มาว่ะท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> คูณ40มานะครับนะกับการหมุนฟรีอีก4ครั้งครับผมคูณ40คูณ40นะ คูณ40นะเว้ยกำไร 7,000 แล้วตอนเนี้ย มาไหมลูกมา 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 เอ้ย80ครับผมคูณ40 3,200โอ้โหสบายใจ โอ้โห ท่านผู้ชมกำไร 10,600ครับผมนะมโหรี สบายใจครับผมนะสบายใจครับผมนะโอ้โห 34,000ครับผมนะ กำไรเงินทุน 30,000นะครับตอนนี้ได้กำไรมา 10,000นะผู้ชมนะสบายใจครับผมไม่ต้องพูดอะไรพร่ำพำทำเพลงอะไรมากมายนะผู้ชมนะ นะครับนะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะในนี้ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมยังไงวันนี้ก็ไปแล้วครับเด้อสวัสดีครับ